สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องป้องป่าย เป็นไงเลย ทึกันอยู่บ่มื้อนี้นะ ได้อยู่บ่ เรียบร้อยผู้ค้านะ มีได้ได้ อ้อมาได้ในเลยสองสอง มันเราได้กินบ่ซาน นี่เมนูแก้แค้น วังเพิงน้ำรัฐบาลก็มีได้ เลขสิบเก้านะคือมีอ้อเลขดังๆนะ คนทั่วโลกโลดย่านเลขสิบเก้าหัน โควิดสิบเก้านะคือมีเฮอมันอ้ออ้อมาไอ้เพื่อสองสอง มันไม่ได้สเตะเลย ตำหุ่ง กินแก้แค้น แก้แค้นเลขสองสอง มาพี่น้องมา แรงๆนะนี่นะละเอียดเนี่ยเลอใด เพื่อก็จอบพอเพื่อ เขาเย็น ซื้อลอตเตอรี่มาไว้ก็เป็นเดิน เอามาปังไว้มาหมักไว้ว่าว่าเพื่อนเราได้ถือ วางลุน ไม่อ้อสองสองพี่น้องเอ้ยเป็นเรื่องไทยถือก็ดีเจอน้ำเด้อ อันผู้ค้าเถอะ ใครไม่ได้กินตำหุ่งนี่แหละนี่แม่นของเจ้าของละ ปิ้งหมู แก้แค้น ซื้อก็กิน มีซื้อก็กิน คือเก้า จังเอ็นเลยเนาะ <laughs> ได้พี่น้องเลย มาเออพี่น้องกินข้าวแรง ข้าวเย็น กินแก้แค้น อืม อืม พักอืม อืม อ่อนโหหันอืมไปทำเลข ไปทำเลขน้ำเบื่อพี่น้องเอ้ย นี่กินได้นี่พี่มันยังเป็นของเฮาอืม อืม นี่ก็ฝนตกไปพี่ ฝนตกไปพี่น้องในบ้านเฮา ตกไม่ถึงแล้ว ข้าวเดียว แยกแยกวางห้านาทีเนี่ย อืมครับพี่น้อง กิน เยอะก็ไม่เยอะ ผมกินข้าวเก้า ลุ้นอยู่ว่า ทำแล่นขึ้นแล่นลง ว่ามันละออเลขที่เก่า ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตั้งใบหนึ่ง เอาไว้ลุ้น แล้วจะลุ้นคือเก่า ตามโซ่ท้ายเพิ่นมา เก้า ศูนย์เก้าหนึ่งของผู้ค้าพัน ศูนย์เก้าหนึ่งของเขาพันหนึ่งเก้าหนึ่ง มันก็ได้กินตำหุ่งแล้ว เนาะ มันก็ไม่ได้กินเนื้อย่างเกาหลีคือเขา มาเด้อพี่น้องกองไปเอ้ย กินข้าว แก้แค้น อืม จัดเต็มพี่น้อง กินเสื้อพุ่งเข้าไป คือเลขกับมือ ใครมีกินแล้วมีแม่นของเฮาหรอก โอ้ เผ็ดสะใจขนาดพี่น้องเลย อืม อืม เจอกับพักเลิศน้องเอ้ย พักกันครับ เป็นเฮากันมาเนี่ย อืม อืม ผู้บันทึกกับใครแน่เหมือนนี่พอได้ยิ้ม ตามมาหึงเด้อ เป็นเดินมา เพื่อเล็กแล้วเนาะ อืม การที่ เจะลุ้น ว่าได้กินเนื้อย่างเกาหลีว่ะท่านรอบแรง คือเรียกได้กินเนื้อย่างเกาหลีแท้ กินตำหุ่งคือเรา แค่แขนมาเลยอืม พูดแล้ว <coughs> ออกมาได้เลยสองสอง <coughs> งงเลยพี่น้องเลย เนาะ แต่ละผู้ซื้อสองสองเพื่อก็ดีใจแล้ว เผ็ดเนาะ หูรูปเนี่ย เมนูแก้แค้นเนาะ เผ็ดหูรูปเลยแหละ แบบมีธรรมดานะนี่นะ เมนูนี้นะ อืม อืมผัก อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ครับ อืม เริ่มพี่น้องเริ่ม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อย่าหายกับปานนั้น เรียกมาเถอะ อืมเฮ้ย กินน้ำก่อน อ๋อน้ำกินกระเบิด แม่ก๊อตมึงไม่เห็นของกูปะฮะ โอ้เกือบบักตอดจัดการอ๋อทำนี้แหละพี่น้องเลยคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำ เพชรแห้ง ขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงทำนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ ซื้อเลขก็เฮอถืออีผู้เคยถือแล้วก็ดีผู้ค้าหังมีถือแล้วเนาะ